ท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รายการสองยามมีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราบ้าง เราจะมาลองเริ่มประวัติเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ในอดีตของไทยกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ พระราชประวัติโดยย่อของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ท่านที่มีวิญญาณชาตินักรบ สมกับเป็นพระมหากษัตริย์ของไทยพระองค์หนึ่งซึ่งจะทำให้ลูกหลานได้จารึกไว้ตราบเท่านาน รายการสองยามขอเทิดทูนพระองค์ท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เดิมชื่อสิน เป็นบุตรขุนพัฒนายอากรบ่อนเบี้ย ชื่อนายไหฮองแซ่แต้ และนางนกเอี้ยง เกิดเมื่อวันอาทิตย์เดือนห้าขึ้นห้าค่ำ จุลศักราช หนึ่งพันหกสิบเก้า ปีขาน ฉอศก ซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบนาฬิกา ณ กรุงศรีอยุธยา ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระมหากษัตริย์องค์ที่ สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา ต่อมาพระยาจักรี ตำแหน่งสมุหนายกในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ รับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ให้ชื่อว่าสิน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี รับราชการเป็นมหาดเล็กตำแหน่งหลวงในศักดิ์ ได้รับความชอบเป็นหลวงยกกระบัดเมืองตาก แล้วเป็นเจ้าเมืองตาก ต่อมาได้ชื่อว่าพระยาตากสิน ได้รับตำแหน่งเลื่อนขึ้นเป็นเจ้าเมืองกำแพงเพชร และดำรงตำแหน่งเป็นพระยาวชิระปราการ ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าเอกทัต ยังไม่ทันได้ดูแลเมืองกำแพงเพชร ต่างพระเนตรพระกัน พม่าก็ยกมาตีกรุงศรีอยุธยาจึงจำเป็นต้องช่วยป้องกัน พระยาวชิระปราการ พระยาตากสิน ช่วยป้องกันกรุงศรีอยุธยา แต่เนื่องจากความอ่อนแอในการปกครองภายในกรุงศรีอยุธยา จึงเป็นเหตุให้พระยาวชิระปราการหนีออกจากกรุงศรีอยุธยา เพื่อหาโอกาสกลับไปต่อสู้กู้ชาติคืนมาอีกครั้ง ดีกว่าจะอยู่และตายอย่างอดสู ครั้นถึงวันเสาร์เดือนยี่ขึ้นสี่ค่ำปีจอ พุทธศักราช สอง พันสามร้อยเก้า ครั้นได้เวลาค่ำมืด พระยาวชิระปราการรวบรวมไพร่พลประมาณห้าร้อยคนพร้อมด้วยหลวงพิชัยอาสาหรือพระยาพิชัยดาบหัก เป็นทหารกล้าตายตีฝ่าวงล้อมพม่ามุ่งทิศตะวันออกฆ่าพม่าที่ติดตามตายเป็นจำนวนมาก นำไพร่พลต่อสู้พม่าระหว่างทางเคลื่อนทัพผ่านเมืองต่างๆได้เกลี้ยกล่อมหัวหน้าในกองบางพวกยอมอ่อนน้อมแต่โดยดีเพราะกิตติศัพท์เลื่องลือจากการสู้รบกับพม่า มุ่งตรงปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีบางระมุงระยองแกลงลงจันทบุรี แล้วมาตั้งชุมพลรวบรวมไพร่พลศาสตราวุธเสบียงอาหารและเรือรบอยู่ที่จันทบุรี พระยาตากสินได้สถาปนาตนเองเป็นพระประสาท ไม่ใช่พระบรมราชโองการเมื่อตีเมืองระยองได้จึงจำเป็นต้องตั้งตัวเป็นใหญ่ตามเหตุการณ์พวกบริวารจึงเรียกว่าพระเจ้าตากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงนำทัพผ่านเมืองแกลง ขุนรามหมื่นซ่องก็นำพรรคพวกปล้นแย่งช้างม้าของพระองค์ พระองค์จึงทรงพิจารณาว่าไม่มีทางอื่นแล้ว มีแต่จะต้องใช้กำลังปราบปรามพวกที่เป็นศัตรู จึงจะตั้งตัวอยู่ได้ จึงยกทัพไปรบกับพวกขุนรามหมื่นซ่องที่เมืองแกลงก่อน ขุนรามหมื่นซ่องสู้ไม่ได้ก็พาสมัครพรรคพวกไปอยู่กับพระยาจันทบุรี พระองค์ทรงพิจารณาว่าไม่มีจังหวัดใดที่เหมาะสมสำหรับรวบรวมไพร่พลกลับไปกู้ชาติที่กรุงศรีอยุธยาคืนมาได้เท่ากับจังหวัดจันทบุรี เพราะมีพลเมืองมาก เป็นทำเลที่จะสะสมเสบียงอาหารศาสตราวุธ จึงทรงสั่งเคลื่อนทัพเข้าสู่จันทบุรี ครั้งแรกได้มีการใช้ทูตติดต่อกับเจ้าเมืองจันทบุรี คาดว่าจะตกลงกันได้โดยไม่ต้องใช้กำลัง แต่ภายหลังเจ้าเมืองจันทบุรีเปลี่ยนใจไม่ตกลงด้วยอันเป็นเวลาเดียวกับเนเมียวศรีหบดีที่ค่ายโพสามต้น ส่งนายบุญเรืองมหาดเล็กผู้รั้งเมืองบางละมุงถือหนังสือมาให้เจ้าเมืองจันทบุรีเข้าไปอ่อนน้อมแก่พม่าเสียโดยดี พอดีได้ข่าวว่านายทองอยู่นกเล็ก ตั้งแข็งเมืองขึ้นที่ชลบุรีอีกพระองค์จึงทรงนำทัพกลับไปที่ชลบุรีปราบปรามจนชลบุรีสงบ แล้วตั้งนายทองอยู่นกเล็ก เป็นพระยาอนุราชบุรี ตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี แล้วทรงนำทัพมุ่งตรงไปจันทบุรีต่อไป พระองค์ทรงนำทัพถึงบางกระจะหัวแหวนห่างจากเมืองจันทบุรีประมาณสองร้อยเส้น พระยาจันทบุรีให้หลวงปลัดออกไปรับและบอกว่าได้จัดที่พักไว้ให้แล้วที่ทำเนียบ ที่พักริมน้ำข้างฟากทิศใต้ตรงข้ามเมืองจันทบุรี พระองค์ทรงสั่งให้นายทัพ ตามหลวงประหลัดไปมีผู้บอกว่าพระองค์กำลังถูกกลลวงที่กำลังจะตามหลวงประหลัดข้ามฟากไปทันที พระองค์จึงทรงสั่งให้เลี้ยวขบวนกลับไปทางเหนือไม่ข้ามปากน้ำผ่านบ้านชะมูลตรงไปประตูท่าช้างห่างจากประตูท่าช้างห้าเส้น พระยาจันทบุรีเห็นพระองค์ไม่ข้ามฟากตามประสงค์ที่ลวงไว้กลับมาตั้งชุมพลที่ริมเมืองก็ตกใจรีบให้ไพร่พลขึ้นรักษาหน้าที่เชิงเทิน พระองค์ได้ทรงต่อว่าพระยาจันทบุรีว่าไม่บริสุทธิ์ใจที่จะช่วยกันคิดอ่านกู้กรุงศรีอยุธยาและยังไม่ออกไปต้อนรับทั้งที่ขณะนั้นก็มีศักดินาน้อยกว่า และไม่ซื่อ ไปคบกับขุนรามหมื่นซ่องทำร้ายพระองค์ถึงสองครั้ง กับเรียกระดมคนเข้าประจำรักษาหน้าที่เชิงเทินแสดงถึงไม่เป็นมิตรไม่เป็นพี่น้อง จึงทรงรับสั่งให้ไปบอกพระยาจันทบุรีเมื่อไม่เห็นแก่ไมตรีแล้วจงรักษาเมืองไว้ให้ดีเถิดเราจะเข้าตีให้จงได้ ขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินตกอยู่ในที่คับขันเพราะเข้ามาตั้งอยู่ในชานเมืองข้าศึกอยู่ในเมืองมีกำลังมาก เป็นแต่ข้าศึกครั่นคร้ามเกรงฝีมือไม่กล้าออกมาโจมตีซึ่งหน้า แต่หากพระองค์ทรงล่าถอยทัพเมื่อใดก็อาจจะออกล้อมตีตัดได้หลายทางเพราะข้าศึกชำนาญภูมิประเทศกว่า จะตั้งชุมพลทัพอย่างนั้นก็ไม่มีเสบียงอาหารเหมือนหนึ่งคอยให้ข้าศึกเลือกเวลาทำเอาตามใจชอบ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงเป็นนักรบมาแต่เยาว์วัยทรงรู้เชิงข้าศึกดีจึงต้องชิงทำข้าศึกก่อนจึงจะไม่เสียทีจึงเรียกแม่ทัพในกองมาสั่งว่าเราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำนี้เมื่อหุงข้าวเย็นกินเสร็จแล้วทั้งนายและไพร่ให้เทอาหารที่เหลือทิ้งและต่อยหม้อข้าวเสียให้หมดหมายไปกินข้าวด้วยกันในเมืองพรุ่งนี้ถ้าตีเอาเมืองจันทร์ไม่ได้ในค่ำวันนี้ก็จะได้ตายเสียด้วยกันทั้งหมด นายทัพนายกองเคยเห็นอาญาสิทธิ์มาก่อน ไม่มีใครกล้าขัดขืน ครั้นเพลาค่ำพระองค์ทรงให้ทหารล่อไปซุ่มมิให้ชาวเมืองรู้ตัวทรงสั่งให้คอยฟังสัญญาณเสียงปืนให้เข้าตีพร้อมกัน อย่าส่งเสียงอื้ออึงครั้นเตรียมพร้อมเสร็จได้ฤกษ์เวลาสามนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงช้างพังคีรีบัญชรทรงสั่งให้ยิงปืนเป็นสัญญาณบอกพวกทหารเข้าตีพร้อมกันทรงช้างเข้าพังประตูเมืองแม้ว่าพระยาจันทบุรีจะยิงปืนใหญ่และปืนเล็กต่อสู้อย่างเต็มกำลังก็ตามพวกทหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินก็กรูกันเข้าเมืองชาวเมืองจันทบุรีรู้ข่าวว่าข้าศึกเข้าเมืองได้แล้วต่างก็ละหน้าที่พากันแตกหนีสมเด็จพระเจ้าตากสิน สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงนำทัพตีเมืองจันทบุรีได้แล้วทรงเมตตาอารีมิให้ถือโทษผู้ที่เป็นศัตรูมาก่อนทรงตีเมืองจันทบุรีได้เมื่อวันอาทิตย์เดือนเจ็ดแรมสามค่ำ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีกุลนพศกตรงกับวันที่สิบสี่มิถุนายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วสองเดือน ครั้นเมืองจันทบุรีเรียบร้อยอย่างเดิมแล้วสมเด็จพระเจ้าตากสินจึงทรงนำทัพไปยังเมืองตราด กรมการเมืองและราษฎรพากันเกรงกลัวอ่อนน้อมโดยดีทั่วเมือง พวกนายเรือและลูกเรือสำเภาจีนที่เมืองตราดไม่ยอมอ่อนน้อม กลับเอาปืนใหญ่น้อยระดมยิงเรือพระที่นั่งสมเด็จพระเจ้าตากสินรบกันครึ่งวันก็ตีเรือสำเภาจีนได้ ได้ทรัพย์สินเป็นกำลังต่อการทัพเป็นจำนวนมาก พระองค์ทรงจัดการเมืองตราดเรียบร้อยแล้วทรงนำทัพกลับเมืองจันทบุรี พระองค์ทรงรวบรวมไพร่พลได้ประมาณ ห้าพัน คนต่อเรือรบได้ประมาณร้อยลำ รวบรวมศาสตราวุธได้จำนวนมาก ทรงวางแผนกลยุทธ์ที่จันทบุรีเพื่อที่จะกอบกู้เอกราชของชาติไทยกลับคืนมา นับว่าเมืองจันทบุรีและชาวเมืองจันทบุรีเกื้อกูลต่อพระองค์เป็นอย่างมาก ในการที่กู้ชาติไทยครั้งนี้กลับคืนมาได้ ครั้นเดือนสิบเอ็ดปีกุลพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระองค์ทรงนำทัพเรือออกจากจันทบุรีมุ่งหน้าสู่อ่าวไทยเพื่อกอบกู้เอกราชของชาติไทยทรงนำทัพเรือผ่านชลบุรี พักที่ชลบุรีและรวบรวมไพร่พลเป็นการเพิ่มเติมกำลังแล้วทรงนำทัพเข้าปากน้ำสมุทรปราการเข้าถึงกรุงศรีอยุธยาเข้าตีค่ายโพสามต้นอันมีนายสุกี้ชาวมอญ อาสาพม่า ต่อสู้จนนายสุกี้ตายในที่รบ ทหารพม่าล้มตายในที่รบเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงนำทัพตีพม่านำชัยชนะกลับคืนมาได้กู้กรุงศรีอยุธยาเป็นเอกราชได้เมื่อวันศุกร์เดือนสิบสองขึ้นสิบห้าค่ำ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีกุลนพศก ตรงกับวันที่หกพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ครั้นทรงกู้กรุงศรีอยุธยาเป็นเอกราชได้แล้วก็ทรงเสวยราชปราบดาภิเษกตรงกับวันพุธเดือนอ้ายแรมสี่ค่ำ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ สำริดศก ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด เป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์ทรงมีทักแกล้วทหารคู่พระทัยหลายคนเช่นพระยาพิชัยราชาหรือพระยาพิชัยดาบหัก พระยาสุรศรีหรือนายสุดจินดา หรือพระยามหาสุรสิงหนาถพระอนุชาพระยาอภัยรณฤทธิ์หรือในทองด้วง พระบรรพบุรุษต้นตระกูลชาวไทยและต้นตระกูลชาวจันทบุรีมิใช่น้อยได้ร่วมชีวิตสนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระเจ้าตากสิน กู้ชาติศาสนาที่ล่มจมเป็นวิบัติครั้งนี้กลับคืนมาจากพม่าได้ด้วยการสู้รบกับพม่าอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวด้วยการเสียสละอดทนเอาเลือดเนื้อและความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ตลอดรัชกาลของพระเจ้ากรุงธนบุรี ต้องทำศึกสงครามอีกหลายครั้งจนปราบปรามชุมนุมที่ตั้งตนเป็นใหญ่ทั่วไปที่เหลืออีกห้าชุมนุมคือหนึ่งชุมนุมสุกี้พระนายกอง เป็นชาวมอญอาสาสมัครพม่าคอยสอดส่องควบคุมและริบทรัพย์สินคนไทยที่แพ้พม่าและคนไทยที่จะสร้างความกระด้างกระเดื่องแข็งข้อตั้งค่ายอยู่ที่โพสามต้นกรุงศรีอยุธยา สอง ชุมนุมเจ้าพระยาพิษณุโลก มีอาณาเขตตั้งแต่พิษณุโลกจรดนครสวรรค์ตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ที่เมืองพิษณุโลก สาม ชุมนุมพระเจ้าพระฝาง ตั้งตัวเป็นใหญ่ที่เมืองอุตรดิตถ์มีอาณาเขตติดต่อไปจนถึงแพร่และหลวงพระบาง สี่ ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราชมีอาณาเขตตั้งแต่เมืองชุมพรถึงมาลายู ห้า ชุมนุมกรมหมื่นเทพพิพิธ ตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ที่เมืองพิมายนครราชสีมา พระองค์ทรงปราบปรามจนราบคาบต้องปราบปรามอริราชศัตรูและเสี้ยนหนามชาติไทยมิได้เห็นแก่ความเหนื่อยยากแต่ประการใดทรงต่อสู้ความยากแค้นซึ่งคุกคามประชาราษฎร์ต้องปราบปรามผู้ตั้งตัวเป็นใหญ่ที่ไม่คิดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวต้องปราบอริราชศัตรูอยู่เนืองเนือง พระชีวิตของพระองค์เพื่อชาติและประเทศไทยโดยแท้จริง พระองค์ทรงปกครองไพร่ฟ้าไพร่บ่าวพลเรือนและทหารด้วยทศพิธราชธรรมดียิ่งสนิทชิดเชื้อเหมือนกับพ่อมากกว่าทรงเป็นเจ้านายดังข้อความพระราชวิจารณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ว่าเมื่อคราวสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงรับสั่งเมื่อประทับอยู่ที่ค่ายเขาพระ ขณะนั้นกำลังล้อมพม่าบ้านบางนางแก้วทรงกำหนดพระราชอาญาไว้ว่าผู้ยิงปืนไม่พร้อมกันให้ยิงพร้อมกันทีละสามสิบ สี่สิบนัดตามรับสั่งทรงตรัสแก่ข้าราชการนายทัพนายกองว่าข้าราชการทั้งปวงพ่อใช้ให้ไปทำศึกบ้านเมืองใด พ่อมิได้สะกดหลังไปด้วยก็มิสำเร็จราชการครั้นพ่อไปราชการสงครามเชียงใหม่ให้ลูกทำราชการข้างหลังและพ่ายแพ้แก่พม่าให้ขายพระบาทพ่อ อันทำศึกครั้งนี้พ่อจะชิงชัยแก่ลูกผู้ใดหามิได้ รักใคร่เสมอกันเป็นกษัตราธิราชเจ้าแผ่นดินถ้าผู้ใดมีความชอบมิได้ปูนบำเหน็จ ผู้ใดกระทำผิดมิได้เอาโทษทำเช่นนี้ก็ไม่ควรแก่ราชการแผ่นดินหามิได้ ประเวณีกษัตราธิราชผู้มีความชอบปูนบำเหน็จรางวัลให้รั้งเมืองครองเมืองตามฐานานุกรมลำดับ โทษผิดควรจะตีก็ตีควรฆ่าก็ฆ่าเสีย จึงชอบด้วยราชาแผ่นดิน จึงจะทำสงครามกับพม่าได้ พออุตส่าห์ทรมานเที่ยวทำสงครามมานี้ใช่จะจงพระทัยปรารถนาหาความสุขแต่พระองค์เดียวก็หาไม่ได้ อุตส่าห์สู้ลำบากการครั้งนี้เพื่อทำนุบำรุงศาสนาสมณะชีพราหมณ์ประชาราษฎรให้เป็นสุขทั่วพอขันเสมอเพื่อมิให้คนเอาสัตว์อาถรรพ์ และครั้งนี้ลูกทั้งหลายทำการแพ้แก่พม่าครั้นจะเอาโทษก็เสียดายนักด้วยได้เลี้ยงดูมาเป็นใหญ่โตแล้วผิดครั้งนี้จะยกไว้ให้ทำราชการแก้ตัวครั้งหนึ่งก่อน ครั้งต่อไปถ้ารบพม่าแล้วชนะจึงจะพ้นโทษทั้งนายและไพร่เร่งคิดจงตีเถิด อันพ่อจะละกำหนดบทอัยการศึกเสียมิได้ก็ให้เร่งคิดอ่านทำการแก้ตัวไปให้รอดชีวิตเถิด อีกครั้งเมื่อพระยาตากสินนำไพร่พลตีเมืองชลบุรีผ่านบางละมุงขณะนั้นนายบุญเรืองมหาดเล็กเป็นผู้รั้งเมืองบางละมุง คุมไพร่ยี่สิบคนถือหนังสือมาจะเอาลงไปให้พระยาจันทบุรีเดินผ่านมาในแขวงเมืองระยอง พวกทหารพระยาตากสินจับได้ ซักได้ความว่าเนเมียวศรีหบดีแม่ทัพพม่าที่ค่ายโพสามต้นมีหนังสือมาบอกให้พระยาจันทบุรีเข้าไปอ่อนน้อมเสียโดยดีนายทัพนายกองทูลพระยาตากสิน ว่าผู้รั้งเมืองบางละมุงเป็นพวกพม่าขอให้ประหารชีวิตเสียพระยาตากสินไม่เห็นชอบด้วยว่าผู้รั้งเมืองบางละมุงตกอยู่ในอำนาจพม่าก็ต้องยอมให้ใช้มาโดยจำเป็น ว่าจะเอาใจ ไปเผื่อแผ่ข้าศึกหาควรไม่ อีกประการหนึ่งผู้รั้งเมืองบางละมุงก็ยังไม่ได้เป็นข้าของเราจะว่าทำความผิดต่อเราก็ยังไม่ได้ที่พม่ามีหนังสือมาบังคับพระยาจันทบุรีอย่างนี้ก็ดีแล้ว พระยาจันทบุรีจะได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะเข้ากับพม่าหรือเข้ากับไทย พระองค์ทรงปกครองไพร่ราษฎรด้วยทศพิธราชธรรม ทรงพระราชดำริพิจารณาถึงเหตุผลด้วยความเป็นธรรมเสมอเป็นพ่อปกครองลูกหาพระทัยลำเอียงมิได้ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงครองราชย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ประชาราษฎร์มีความสุขโดยทั่วหน้าพ้นจากภัยรุกรานพม่า มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ เสด็จสวรรคตวันเสาร์เดือนห้าแรมเก้าค่ำจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จัตวาศก ตรงกับวันที่หกเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระองค์ทรงได้รับพระเกียรติเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อมาด้วยพระบารมีอันมากล้นสุดที่ทวยราชไทยจะกล่าวพรรณนาได้ชาวไทยได้ดำรงความเป็นไทยอิสระเสรีเป็นชาติไทยอยู่ได้ทุกวันนี้ก็ด้วยพระบารมีของพระองค์ รายการสองยามหวังว่าลูกหลานไทยทุกคนพึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยทั่วกันโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ